สิร์ฟมายังเกี่ยวขึ้นมาได้ค่ะชลาพรแล้วก็
Deep
ยังเกี่ยวขึ้นมาได้ค่ะชลาพรแล้วก็ตีบอลใส่บล็อกทัดออกค่ะโอ้โห ตีบอลห่างได้ดีนะคะทีมไทยวันนี้
ทีมไทยทำถือว่าวันนี้การตีบอล
ยังเกี่ยวขึ้นมาได้ค่ะชลาพรแล้วก็
การตีบอล
ตีบอลใส่บล็อกทัดออกค่ะโอ้โห
ค่อนข้างที่จะสูงมากเพราะว่า
ตีบอลห่างได้ดีนะคะทีมไทย
มีเทคนิคที่ดีในการตีบอลปั่นแล้วก็ทำ
สูงไม่กลัวเลยนะคะเอาละค่ะรับไม่ค่อยดีค่ะ
สูงสูงนี่ไม่กลัวเลยนะคะเอาละค่ะรับไม่ค่อยดีค่ะแต่ขึ้นตี
ทีมไทยได้ค่ะคะแนน
ดูสัญญาณจากผู้ตัดสินเป็นทีมไทยได้ค่ะคะแนนนี้
บอลออกนะคะสิบแปดต่อสิบเจ็ดค่ะโอ้โหพยายามจะขึ้นแล้วนะคะลูกาสิ โอ้โหพยายามจะขึ้นแล้วนะคะลูกาสิ ลาวาลินี่นะคะต้องพยายามแก้เกมนะคะตอนนี้ทีมไทยนะคะต้องพยายามแก้เกมนะคะตอนนี้ทีมไทยนำอยู่สิบแปดต่อสิบเจ็ดหัตถยาเสิร์ฟมา
จังหวะการเข้าไม่ค่อยดีค่ะ
เล่นไทยจังหวะการเข้าไม่ค่อยดีค่ะเอาละค่ะไทยขึ้นจากหัวเสาตีอาศัยบล็อกแล้วค่ะ กลับมาเล่นใหม่สามเมตรอีกแล้วค่ะ
แล้วก็เป็นโปแลนด์นะคะ
ชยาแล้วก็เป็นโปแลนด์นะคะ
สามเมตรยังรับขึ้นมาได้
อีกครั้งนึงค่ะ
สนุกเลยหัว
สามเมตรยังรับขึ้นมาได้โอ้แลนลี่สนุกเลยหัวเสาแก้ตัวได้สำเร็จค่ะสำหรับลูกศิษย์นะคะ หมายเลขสิบเอ็ดขึ้นจากหัวเสาค่ะ ตีบิดฝังเลยนะคะลูกนี้ ตีบิดฝังเลยนะคะลูกนี้
มากนะคะ ลูกนี้ตีฝังมากๆ
พยายามหลายคะแนนแล้วนะคะสำหรับลูกศิษย์
พยายามหลายคะแนนแล้วนะคะสำหรับลูกศิษย์
สิบแปดเท่ากันค่ะแล้วก็ลงไปเสิร์ฟลูกศิษย์ลอยตัวเสิร์ฟมาโดนตะข่ายนิดนึงค่ะทีมไทยยังรับขึ้นมาได้ เป็นโอกาสของอัชราพรพยายามจะตียาวนะคะให้ทัดบล็อกค่ะ
ทัดหรือเปล่าลูกนี้คะ
ค่ะ
อ่าทีมชาติไทยต้องขอ challenge แล้วค่ะ
การ challenge ตอนนี้กติกาสำหรับ วี เอ็น แอล ครั้งนี้การ challenge ตอนนี้กติกาสำหรับ วี เอ็น แอล ครั้งนี้นะคะไม่สามารถ challenge ระหว่างการแข่งขันได้นะคะระหว่างแรลลี่นะคะก็คือให้จบ คะแนนคะแนนก่อนนะคะค่อยขอ challenge นะคะ โค้ชกิฟก็น้องกิฟนะคะก็เป็นผู้ช่วยค่ะ
ดูภาพช้าภาพช้ากันค่ะโอ้ ค่อนข้างค่อนข้างที่สูงเกินบล็อกเกินบล็อกนะคะดูแล้วไม่ การ challenge การ challenge ครั้งนี้ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ
ตีตีค่อนข้างห่างจากบล็อกเลยนะคะ สมาเซกค่ะคนนี้ค่ะอายุยี่สิบเก้าปีสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะคะ คะแนนคะแนนเป็นของโปแลนด์นะคะ ลงไป
ลงไปเสิร์ฟต่อค่ะ
มาทีหน้าลูกาสิก สิกเสิร์ฟสิกเสิร์ฟรับบอลดี
รับบอลดีค่ะทีมไทย
ยกสามเมตร
อ้าวอ้าวโดนบล็อกตอนนี้เขาเริ่มจับทางได้แล้วนะคะสำหรับโปแลนด์ค่ะ
ไปโดนบล็อกของทางซูนิสกาค่ะ
ก็ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะคะตอนนี้
คู่กันเลย
คู่กันเลยนะคะเกรก้ากับ
เซอร์
เซอร์เมนสกา
เสิร์ฟต่อ
เสิร์ฟต่อค่ะ
ลูก
ลูกนี้นะคะบอลลอยฮุกลงมาค่ะแล้วก็วลิศลารับ
พลาดไป
พลาดไปโค้ชออสต้องขอเวลานอกค่ะโดนนำอยู่ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด นะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหน้านี้นะเขาจะเสิร์ฟที่มาตรงนี้แหละนะเตรียมตัวให้พร้อมนะมีแค่สองคนนั่นแหละที่เราจะรับเสิร์ฟตอนนี้นะเล่นได้เล่นได้เลยนะบอลเร็วบอลเร็วเราต้องทำงานละเข้าใจป่ะแต่ว่าไม่ต้องตั้งใจดักดูดีๆดู action ดีๆเขาช่วยกันลองบอลเล่นเล่น X เล่นทับ X ได้มีสามเมตรหนึ่งมีสามเมตรกลางได้แต่ว่าเขาก็เสิร์ฟจัดตรงกลางสามเมตรหนึ่งเราพร้อมกับทับ X พร้อมโอเคไหมเปิดโซนนี้เปิดโซนนี้โอเคไหม
สามเมตร
สามเมตรหนึ่งนั่นคือตำแหน่งของ
หน้าขวา
หน้าขวาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะสามเมตรหนึ่งคือตำแหน่งด้านขวาด้านหลังค่ะ
ค่ะ
ยังโค้ชออสนี่ขอเวลานอกไปเขาเขาทำการแก้การแก้เกมมาเขาจะเสิร์ฟเขาจะเสิร์ฟมาที่เดิมเพราะฉะนั้นเราต้องรับลูกเสิร์ฟให้ขึ้นก่อนให้ขึ้นก่อน
ค่ะค่ะ
โค้ชโค้ชออสช่วงหลังช่วงหลังนี้เขาบอกว่าเราจะเน้นเล่นการเล่นรุกจากบอลเร็วเพราะฉะนั้นการรับบอลแรกมีสิ่งสำคัญมากที่เราจะช่วยให้ทีมเราช่วยเล่นบอลเร็วได้เราต้องเน้นที่เกมรับ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะมาดูนะตอนนี้ทีมชาติไทยก็เปลี่ยนวลิศราศรีทาเลิศออกไปนะแล้วเราก็ส่ง
น้อง
น้องชัชชุออนนะบุ๋มบิ๋มค่ะลงมาแทนค่ะ
เอาละค่ะเสิร์ฟ
แล้วค่ะเสิร์ฟต่อค่ะโปแลนด์
เสิร์ฟเสิร์ฟลูกสองค่อนข้างดีมากค่ะเสิร์ฟเป็นจุดเกรงใจนะคะของทีมชาติไทยของเรา
เป็นเสิร์ฟ
เป็นเสิร์ฟ ace เลยค่ะระหว่าง
ชัชชุ
ชัชชุออนกับอัชราพรนะลงมาก็รับน้องเลยนะคะ
ลูกา
ลูกาสิกค่ะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองต่อสิบแปด
มา
บอลมาบอลลงนิดๆแล้วก็บอลพันเล่นข้ามไป จังหวะนี้ โอ้โหโอ้โหฉวยโอกาสตีจังหวะสองเลยค่ะทัดดาว
ชัดดาวไวมากลูกนี้นะคะปกติลูกที่สองจะต้องเป็นการที่ต่อต่อเนื่องให้เซตให้คนลูกที่สามใช่ไหมแต่ลูกนี้ทัดดาวตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วมาก แล้วทำคะแนนให้กับทีมชาติไทยค่ะ
ก็เป็นช่วงทางโปแลนด์นั้นเผลอนะคะ พรพันธ์เสิร์ฟมา สิบเก้าต่อยี่สิบสอง รับข้ามมาเป็นโอกาสทีมไทยลุกจากโค้งหลังมาโดนบล็อกออกนะคะดูจาก action ของชัชชุออนแล้วค่ะ โอ้โห ไปโดนมือบล็อกนะ ของทาง เกรก้าค่ะออกไปค่ะยี่สิบต่อยี่สิบสองค่ะพรพันธ์เสิร์ฟ รับบอลสวยค่ะยกหัวเสาตีเซฟบล็อก เซฟขึ้นมาได้แล้วนะคะแต่ว่าบอลเนี่ยลอยไปท้ายสนามค่ะเพื่อนไปเล่นไม่ทันนะคะ ก็ต้องชมบอลหัวเสาเขาแล้วค่ะ เปิดเกมลุกได้ดีนะคะสำหรับเซอร์เนียสกา ไทยเล่นบอลเร็วค่ะ ยกมาโปแลนด์โค้งหลังสมาเซกยังตีเซฟบล็อกได้ค่ะทีมไทยโค้งหลังอีกครั้งหนึ่งเอาแล้วค่ะยัง เล่นขึ้นมาโปแลนด์โดนเซฟบล็อกมาเกี่ยวเข้ามาได้ค่ะจีดาภา เป็นของโปแลนด์ค่ะตอนนี้ต้องเล่นโค้งมาอืมใส่มาบอลออกหรือเปล่าคะต้องดูสัญญาณจากผู้ตัดสินค่ะจากลูกตีจาก
อ่ะ
สมาเซกค่ะ
ค่ะ ผู้ตัดสินให้สัญญาณว่าออกนะคะลูกนี้
ค่ะ
มาดูภาพช้ากัน
โอ้
อู้ออกนิดเดียวค่ะ
ไม่น่าจะทัดนะคะตอนนี้ออกเห็นเห็นเลยนะคะ
อ่ะ เราไล่ขึ้นมาแล้วค่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกเมื่อสักครู่นี้สมาเซกตีไม่ค่อยถนัดด้วยนะคะเอาละค่ะอัชราพรเสิร์ฟยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสามบอลล้นมาตีทันที
เสิร์ฟ
ได้คะแนนนี้ไปค่ะทีมไทย
ลูกนี้อัชราพรเสิร์ฟดีมากค่ะ บอลฮุกลงข้างหน้าทำให้เขาเคลื่อนที่มารับได้ยาก
บอลล้นเลยนะคะแล้วก็ทัดดาวยืนรออยู่ค่ะ เล่นตีสวนกลับไปทันทีนะ โอ้เป็นจังหวะที่ ผิดพลาดนะคะของทีมโปแลนด์ต้องขอเวลานอกค่ะของทีมโปแลนด์นะคะขอเวลาครั้งที่สองค่ะยี่สิบสองต่อยี่สิบสามค่ะตอนนี้ทีมไทย ก็ถือว่าเป็นเกมที่สูสีพอสมควรนะคะน้องนุช เรามาปล่อยให้คะแนนเนี่ยไหลยาวๆนะคะจากคะแนนที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะคะ ทำให้โปแลนด์นั้น คะแนนฉีกห่างไปค่ะแต่ว่าทีมไทยก็ยังอาศัยความอดทนนะคะ
อย่างโค้ชทีมโปแลนด์เขาก็แก้เกมมาว่าให้รับบอลไม่จำเป็นจะต้องไปชิดเน็ตนะคะ ให้สูงเข้าในในสนามไว้ก่อน
ค่ะ เขาก็อาศัยความสูงในการที่จะตีทำคะแนนใช่ไหมคะช่วงท้ายเกมแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ทีมเราต้องระวังลูกบอลหัวเสากับบีหลังนะคะ
อ้าว ค่ะ เอาละค่ะมาดูเหมือนที่น้องนุชบอกค่ะโค้งมาเอ้า ทัดบอลหรือเปล่าคะเหมือน เขาจะมั่นใจนะคะทีมโปแลนด์ค่ะ ก็ต้องน่าจะขอ challenge อ๋อเปลี่ยน
โอ้ เปลี่ยนตัวผู้เล่นค่ะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนหน้าสามคืนค่ะ
ค่ะ ส่งสตีเซียกลงมาเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ตัวเซตเตอร์ค่ะ วิเนสกานะคะ เซตเตอร์ ตัวสำรองอีกทีนะคะสมัยก่อนโวลอสค่ะเล่นตำแหน่งนี้ โดนบล็อกอีกแล้วนะคะตอน้นี้เหมือนจับทางเราได้แล้วค่ะว่าเราลุกจากโค้งหลังนะคะ
โอ ใช่ค่ะ แล้วหน้านี้บอกเลยว่าหน้าบล็อกของทีมโปแลนด์นี่ค่อนข้างใหญ่
ค่ะ ก็เป็นอันว่าในเซตที่หนึ่งนะคะ
ทางทีมโปแลนด์ชนะไปนะคะยี่สิบห้ายี่สิบสามค่ะ ใช่ไหมคะ
ลูกเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ ชัชชุออนรับแล้วก็ส่งมาทางโค้งหลังแต่ว่าโดนจับบล็อกได้นะคะ สูงเลยค่ะคอนเนลู
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าทีมไทยเล่นได้ดีเลยนะคะในเซตที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองค่ะแล้วก็ระหว่างพักเซตนะคะก็มีการแสดงของเจ้าภาพจากจีนนะคะกรุงปักกิ่งค่ะ จะไม่มีการเปลี่ยนแดนนะคะน้องนุชกติกาของ อ่านะคะมาดูสถิติกันค่ะน้องนุช
อย่างสถิตินะคะอย่างอย่างเซตแรกที่เรา แพ้ไปนะคะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองนะคะ อย่างการตีบอล attack นี่ค่ะโปแลนด์เขาตีได้สิบเจ็ดแต้มเราตีได้สิบห้าถือว่าห่างกันแค่สองคะแนน
ค่ะ
เรื่องบล็อกทางทีมโปแลนด์นะคะบล็อกไปได้สามเราบล็อกได้ศูนย์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เข้ามาได้เสิร์ฟอีกสองคะแนนนะคะ
ใช่แล้วเขาไม่ได้เสิร์ฟอีกสองคะแนน แต่ว่า
อืม
ถ้าดูจากสถิติการแพ้จากคะแนนนี่คือเราแพ้เขาไม่มากนะคะแพ้กันแค่สามคะแนนทีนี้เรามาดูว่าเซตสองเนี่ยโค้ชออสจะแก้เกมยังไง
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าจากสถิติเมื่อสักครู่ที่น้องนุชบอกนะคะ เกมรุกเนี่ยเราไม่ได้แพ้เขาเลยนะคะเหมือนกับว่าเราสามารถรักษาระดับเกมรุกได้เพียงแต่ว่าเขามาได้เปรียบตรงเกมบล็อกใช่ไหมคะ
ใช่เกมบล็อกกับเกมเสิร์ฟ
ค่ะ
ที่เขาได้เปรียบเราในของเซตแรกนะคะ
ค่ะ เราอาจจะต้องปรับเรื่องเกมรับลูกเสิร์ฟด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นสถิติ
อันนี้เปอร์เซ็นต์
ของการเสิร์ฟ
ใช่ค่ะ
จุดเสิร์ฟนะคะ ที่ได้เปอร์เซ็นต์เสิร์ฟ ก็ถือว่าเกมวันนี้สนุกเลยนะคะสำหรับเซตแรกนะคะจาก ของทั้งสองทีมเนี่ยเราเห็นได้ชัดว่าทีมโปแลนด์นั้นเหนือกว่าทีมชาติไทยอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็ลูคาสิกค่ะทำคะแนนไปเจ็ดคะแนนนะคะ
ค่ะ
ลุกจากหัวเสาค่ะ ส่วนน้องบิมพิมพิชยานะคะแปดคะแนนค่ะทำคะแนนโดยลุกจาก หน้าขวานะคะทั้งสามเมตรแล้วก็โค้งหลังค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้น้องพิมพิชยาก็ยังเป็นผู้เล่นที่ทำสกอร์สูงสุดของทีมอยู่จากเซตแรกนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งนะคะจีดาภานาหัวหนองนะคะ
ค่ะ
ลิเบโรที่ต้องบอกว่าตอนที่เราชนะโปแลนด์ รอบที่ผ่านมานะคะล่าสุดตอนคัด โอลิมปิกนั้นก็ทำ หน้าที่ได้ดีมากค่ะเอาละค่ะวลิศราศรีทาเลิศก็ได้ถูกส่งกลับมาเล่นในหกคนแรกเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
โปแลนด์เป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนค่ะเอาละค่ะมาแล้วค่ะ กระโดดเซตมาเอ้าโดนบล็อกอีกแล้วนะคะตอนนี้ เราอาจจะต้องเปลี่ยนมุมแล้วค่ะ จับบล็อกจากโค้งหลังนะคะพิมพิชยา คนในลูกนั้นตัวสูงนะคะน้องนุชแล้วก็เขย่งบล็อกมานี่ก็โดนแล้วค่ะ
ใช่ ใช่อ่ะ อืมลูกจากบอลเร็วได้แต้มนะคะลูกนี้
ก็ถือว่ายอดเยี่ยมค่ะทีมไทยเนี่ยตีเปลี่ยนเสิร์ฟได้อย่างรวดเร็วนะคะจากบอลเร็วของทัดดาวนึกแจ้งค่ะ สามารถตีปั่นหนีบล็อกคอนเดลุกได้นะคะทัดดาว อัชราพรเสิร์ฟมาหนึ่งเท่ากันค่ะรับต้อง under โค้งให้สติเซียกูโดนบล็อกกลับขึ้นมาเกี่ยวขึ้นมาโค้งหลังมาแล้วแต่ว่าฉีกสนิทเลยค่ะพรพันธ์พยายามจะลงไปรับแล้วนะคะ หนักเกินไปค่ะ เซเนสกานะคะมาทินน่าค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบสามอายุยี่สิบสองปีเองนะคะ
อายุอายุค่อนข้างที่จะเด็กมากๆนะคะแต่ว่าเขาสามารถเล่นในระดับของระดับโลกได้ขนาดนี้ถือว่าเขามีประสบการณ์ตั้งแต่เด็กนะคะ
ค่ะ
โอ้เสิร์ฟลูกนี้ลงลงกลางเส้นเลยค่ะ
เสิร์ฟเอสเลยนะคะ รับยากเหมือนกันนะคะน้องนุช
อืม ใช่ค่ะลูกนี้เสิร์ฟค่อนข้างแรงแล้วบอลตกลงพื้นเร็วมาก
เอาละค่ะเสิร์ฟต่อค่ะเซเนสกา พยายามจะตีเหมือนเสิร์ฟเปลี่ยนทิศนะคะแล้วบอลก็ลอยออกท้ายสนามค่ะ ก็เหมือนจะพยายามเอาคะแนนจากไทยจากการเสิร์ฟนะคะ เอาละค่ะไทยขยับตามมาเป็นสองต่อสามลงไปเสิร์ฟโดยทัดดาว รับบอลสวยค่ะแล้วก็ยกโค้งหลังซีเสียบลูกนี้ตีโค้งแบบเหนือบล็อกเลยค่ะ เหมือนที่น้องนุชบอกนะคะว่าเขาเล่นบอลสูงตีเหนือบล็อกค่ะ
ใช่ค่ะ
บล็อกยากเหมือนกันนะคะบอลแบบนี้เอาละค่ะเรายังอูยกบอล
อู
อู้
้
ลูกนี้พยายามจะดึงบอลนะคะแล้วก็บอลเนี่ยลอยเข้าตะข่ายค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วด้วยความที่เราเป็นผู้เล่นค่อนข้างตัวเล็กด้วยแล้วยิ่งถ้าเราเล่นบอลชิดเกินไปโอกาสที่จะตีผ่านบล็อกค่อนข้างยากเหมือนกัน
ค่ะ เอาห้าต่อสองบอลไทยพยายามลุกอีกครั้งหนึ่ง
โอ้
ยืนยืนล็อกมุมตรงไว้เลยนะคะสำหรับลูกาซิกค่ะ
เซตนี้ต้องบอกว่าทางทีมโปแลนด์นะคะเกมบล็อกทำงานมากขึ้น
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมชาติไทยเราจะหาทางยังไงตีถึงจะตีผ่านบล็อกได้
เหมือนล็อกมุมตรงไว้เลยนะคะหกต่อ